ค่ะ หาเห็ดคือเก่าค่ะพี่น้อง สิหกโมงแล้วเหลืออีกสองนาทีหกโมง
สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านอ่ะ
มาอีกดอกนึง ตามมาหาเห็ดปวกแดงปวกฟานปวกไฟ
ครับ มึงว่าสิเต็มตาคือเพิ่นบ่
นี่เราผู้ใดได้เต็มตา
บ้า นี่อยู่มั้ง
นี่แค่สองคนแค่นั้นแหละ อุ้ยอ้าวอุตส่าห์นี่บักอย่างดีๆว่า ดอกงามๆคิดว่าแต่ขาสิเลิก ว่าแต่ขาบ่หักปวกกินเหรอ ออกจังไรออกใหญ่ๆออกบ่เป็นหมู่ออกบ่ตั้งเต่า
งามครับแต่ว่าบ่เป็นหมู่
เห็ดไข่เขียวตุ่มหนึ่ง เก็บมาหลายดอกอะไรบ่ได้ทาย
บอกพี่น้องแล้ว
นะ
ครับ
ตี ปวกเลย นี่แต่ห้อยเขาเอาปวกขาวบ่ ต้องจีมเบิ่งหากเบิ่ง ก่อน <laughs> เห็ดปวกขาวมันเหลือครึ่งหนึ่ง
อ๋อ เหลือเท่าไรก็จะเอาแต่ละข้างนอก
มื้อนี้เห็ดเงียบ เห็ดบ่ปาก
มีแต่ห้อยเพิ่นเอาล่ะ
ลูกเก่า
แม่น ไข่เขียวหนึ่งดอกครับผมตามจริงก็เก็บหลายดอกแล้วแหละพี่น้องสี่ห้าดอกแล้วแต่บ่ได้ถ่ายดอกตูมมันนี่ดอกบานครับ ไข่เขียวครับ เอาได้ล้นแล้วอันนี้ก็ได้เก็บไว้ก่อน
เอาเห็ดปวก ใส่น้ำเกลืออีกแล้ว
ดึงเอาเลยได้ป่ะ
ดึงเอาเลยบัดนี้ อาบน้ำร้อน
สิบ่มีหัวกระสุนหรอกมั้ง
โอ้
มันลักษณะแล้ว อันนี้เลือกบ่นี่ยาวบ่นี่
โอ้ยเสียดายดิพี่น้อง บ้านบ่ มันโอ้ย
ได้เอาบ่ได้ก็บ่เป็นหยัง
ปาดเสียดายดิ จนเน่าจนเหนียดเนี่ย อืม โอ้
ถ่ายจนว่าดินี่
ขาจนเมื่อย
อีหลีถ่ายจน ล่อเจ้าของจนใจขาดไหม ไปพี่ บ่ทันเบิดดิ
อืม หนอ
ไม่เปลี่ยน โอ้ยได้พอดอกบ่เนาะ
อืมเสียดายดิ แม่หัวกระสุนก็เอาบ่ได้
หัวกระสุนบ่มีแล้วสุดแล้วนี่ออกสุดแล้ว บ่ได้ดอก
โอ้ หอดถนนบ่น้อนี่เนาะ
ฮอดอยู่ขา แต่ดอกอาจสิบ่ฮอดครับ
โอ้
ปวกจิกครับพี่น้อง โอ้ย ดึงเอาเลยดีกว่า อือ ก็หอมเห็ดแล้วนี่อุ้มเห็ดปวกจิกดินี่ กับอุ้มเห็ดปวกแดงเลยล่ะ นี่ครับอีกดอกหนึงพี่น้อง แม่นบ่ บ่แม่นตัวนี้ เห็ดอันตูปู นี่ครับอีกดอกหนึงพี่น้อง ปวกจิกครับผม โอ้ย
ระหว่าง ทาง กลับบ้านไปหาเห็ด บ่ได้บ่หมานหมานอยู่ได้แก้งออมหนึ่ง
เดี๋ยวเขาน้ำก่อนพี่น้อง
มาหาหน่อใหม่ค่ะพี่น้องมาหาหน่อใหม่ก่อนจะหน่อใหม่กระดมยาดมยาหมองก่อน หาหน่อใหม่ไว้ถ้าไปแกงวัดลงทานวันที่ยี่สิบเอ็ดนี่ เออกะบ่ทันมีอันนี้อยู่ ผู้ใด มีจิตศรัทธารวมทำบุญลงทานได้เด้อค่ะประจำปีณวัดแจ้งหัวนา วันที่ยี่สิบเอ็ดนี้ เดือนเดือนนี้เดือนสิงหาเลยเนาะแม่
สิงหาแล้วเนาะ
โอ้ สิงหาคือกรกฎา
สิงหาวันแม่วันสามมือวันที่แล้วนี่ไหม
ตี นี่แวเอาหน่อใหม่อะไรถ้าไปแกง หน่อใหม่ไผ่ป่าอันนี้เป็นป่าบ่ค่อยใหญ่บ่งนี่นี่บ่งทางแวพี่ ไอ้อืม เอาเลย
บ่ผมมึงอันนี้
นะ ก็มีแหนงหน่อยก็มีคนมาเอาเรื่อยอยู่
บ่มีเหรอเนาะบ่มีจังได
บ่งบ่งบ่งป่าใหญ่บ่งอันใหญ่ๆนั่นที่เฮาเอานั่น คนละบ่ง บ่แม่น
สายหน่อไม้โดยเฉพาะก็มี
เมียน มีอยู่น้องธนากร มาหม่องนี้ว่าน้องธนากรน่ะ
อ๋อ
สายเก่าเก่าเฮ็ดเพาะ
ซะเก่านี่พอปลาพริกเพิ่น
<laughs> กะเป่าเก่าเฮ็ดเพาะปลาบักพริกปลาไผ่ตูพุ่นเด้แหนง
อืมจนเพิ่นได้ เพิ่นได้ห้องใส่หยังวะ
อืม มาเด้อน้องตัวน้องก้อนมาเอาหน่อไม้คนถนัด
แม่นอยู่ หน่อไม้นี่ต้องเมืองต้นกับก่อนครับ อืม
<laughs> บ่มีแล้วอายเขาว่า น้ำท่วม
ก็สิเลือกเอาแต่หน่อใหญ่ๆนี่แหละพี่น้อง
อืม
ว้าย
ปิด อืม
มาเด้อบ่าวล้านเอาหน่อไม้เป็นบ่
<laughs> แล้วว่าเป็นหมันล่ะ <laughs> เบื้องหลังเป็นหมันแล้วแล้วว่ะ
บ่อยากพากดอกพี่น้องกันเอาหน่อไม้นี่
อืมเอาแบกกระสอบหน่อไม้จนอันนี้แห้ง
อืม
เจ็บแอวแม่นหยังดอกเพิ่นก็ได้พักแหน่ไปย่างหาเห็ด
แม่นไป
พุ่นเด้ต้นต้นผีบ่เอาบ่หักลงมานะ
ใส่
นี่เด้
นี่นะ
จ้าเออ
ว่าสิบ่เอาเด่น
ก็ไปว่ะ แหนงโอ้ยนอนั่นมันเกี่ยวเนาะ
เกี่ยวบ่เอา
บ่ได้อันนี้ดุนกะ บ่ได้บ่ายดุนกัน
แม่นครับบ่ได้บายโดนตามจริงช่วงนี้นี่บ่ได้เอาเด้หน่อไม้ อีหลีคันเอาไปก็เอาไปหน่อเดียวจังซี้นะ
ไปเฮ็ดหยังหนอเดียว
เอาไปโกโก้นี่แหล้วให้ตาโดยถามเล่น
อุ้ยเฮ็ดให้มันสมจริงสมจังแม่ห่วยอุ้ยมันเพิ่นสิ
มันบ่ขาดเด้มันหยาบ
อุ้ย ดึงห่าวลงมาเป็นหยัง
มันหยาบเด้
ไปดึงไปหาหมองหยาบมันก็หยาบตัวเนาะเออ อืม
ไปมานี่
นอเหนียงบ่ นอใหม่ซ้ำใหม่
จับมาเลย ขอบคุณครับ มันไก่บ่ล่ะ
สอง สาม พอดี ไงอ้าย คันใดบ่หลายหรือว่านี่ก็สิไปต้มใส่ให้เขาซอยให้เขาใส่สมบักฮุง
กินเอง
บ่ซอยสมบักฮุงแหม่เขามีโรงทานตำสมบักฮุงอยู่ใด
นะ
เออซุปีเฮาก็เอาไป อันนี้
โอ้
อุ๊ยยังบ่ทันเข้าใจอยู่
ขึ้นบ่พอ ขึ้นบ่พอ
อ้ายแม่นนางดินคือบ่ นางหยัง นางดินหน่อย แม่นบ่
คิดว่า เพราะว่า บ่เป็นนางแล้วล่ะนี่ อ่า นอสออยู่
อ้าย นี่นะมีดเจ้าพก
แม่น อย่าไปฟันงาไผเด้อ
นะ นางยองยอ จักเสียงนอใหม่หรือจักเสียงอันนี้ เสียงลม จุดยากันยุงเลยค่ะบ่จุดยากันยุงนะ นั่นน่ะ ขี้ อีพอนอน ความเสียมบ่ ความก็ได้ง่ายก็ได้แล้วแต่ อุ้ยนอแฝด เพราะว่าเป็นยังแค่ความเสียมเพราะว่า
มันซับง่ายครับ
แมน
<laughs>
บางเทื่อจังหวะมันต้องความเสียม
ความคมมันสิต่างกันเลยเด้
ได้ทั้งนอลูกนอ แม่ ด้านหัว
ดันมาท่านใด
เอานอสร้างง่ายกว่าเนาะ
โอ้ย มาสร้างง่ายที่สุดแล้ว
อืม นอใหม่ไผ่ปลามันเกี่ยวมันมันเกาะนำ
ไผสร้างไผยัก เอาง่าย
อืม อืม นอหน่อย โอ้ยยังเดาะเหรียญอีกอยู่
โอ้ยว่าแล้ว
นอถูกโตมันแล้ว
แม่นบ่
อืม
คนละต่อมั้งโอ้ต่อเดียวกันอุ้ยก็จะอ่อนหน่อยแท้
อืมมันสั่น
อืม
บ่ทันโผล่ใหญ่
นี่เขาเป็นมะขามเครื่องขอด้วยนี่บ่ทันได้ถึงขออยู่ ถือมันก็บ่นอนนี่เนาะ
หนึ่งสองสาม
ว่าตัว
โอ้ย สั่นบักขามครึ่งคออีหลีอาย
เครื่องขอ
ซ้ำเจ้าเอาเลยโหลด
บ่เป็นตาเอาบ่ยังผมขอหนึ่งเต็มเปี้ย นั่น
ได้ยังเพิ่น ได้สำไดเอาสำนันแหละไปเอาของก้อของลุงโสนตืมใส่น้ำเต็มอยู่
โอ้ยบ่อึดเดี๋ยว
กับ เออมือไม้ยังคอยไปตั้งรักไปเอาบ่องไม้บ่องที่เฮาเห็นไว้อะบ่องที่เคยไปเอาอะ
โอ้ยกับบ้านพื้นน้อยมองกรมที่ดินนี่แหละ
เออ มอง
เอ้าจะถ่ายคลิปนะ
เออ
วาย
อยู่บ่องใดบ่องกบที่ดิน บ่จัก
โอ้ยมองป้าไม่
โอ้ย เขาโลกล่างแล้ว ตัดคลิปตัดภาพมาหอดเฮือนแล้วค่ะพี่น้อง นี่เฮ็ดที่เฮาได้เนาะค่ะเนาะอันนี้หน่อไม้ก็ได้หลายเติบอยู่พอได้กินได้ยากอยู่คันสิเอาแกงใส่กันก็ได้แกงเปื้อแกงหยังจังซี่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อหน้าจังค่อยว่ากันใหม่ นี่ หน่อไม้ก็พอได้กินได้อยากอยู่ บ่ทันบ่ทันอิหยังอ่ะหน่อไม้เว้าถึงว่าบ่ได้ไปเอาโดนแล้วอะนะมันก็สิเมื่อยๆขา ก็เลยจั่งค่อยไปเอาใหม่เนาะค่ะเนาะนี่ พอได้กินได้อยากอยู่ก็บ่อยากไปเสียเวลาอยู่พระป่าโดนเพราะว่าเมื่อวานนี่ซัดจนฮอดบ่ายโมงบ่ายสองมันก็เมื่อยล้าลอยอะนะ ก็เลยมื้อนี้คันว่าบ่คือแล้วก็อวยหาออกมาเลย เพราะว่าเราไปฮอดก็ตีห้าจั่งซี้นะตีห้า
อืมนั่นแฟนคลับเพิ่นก็ว่าอยู่เราก็ว่าอยู่ว่า ได้ดอกสองดอกมันบ่เป็นตาคือก็พากันกลับบ้านมันเมื่อย
<laughs> คุ้มละคุ้มหลายเลยจนล้าลอยอีหลีมื้อแหน่ก็ซัดจนมาฮอดเรือนอาบน้ำกินข้าวแล้วสลบลง
อืม
สลบลงกับหม้องเลย
เพิ่มพลังด้วยผงชูรสมันยังแห้ง
ไปละค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะมาเด้อกินส้มบักหุ่งนำกันบ่าววิทย์กำลังสิตำส้มบักหุ่งสู่กิน
สวัสดีครับ